นั่งดีๆนั่งดีๆพระอาจารย์มาแล้วเร็ว
พระอาจารย์มาแล้วพระอาจารย์มาแล้ว
เร็วเร็วเร็วใส่บาตรเร็ว
พระอาจารย์มาแล้วพระอาจารย์มาแล้ว นั่งดีนั่งดี
นั่งดีๆ
นั่งดีเออนั่นเออนั่นเออ
พระอาจารย์มาแล้วนั่งดีๆ
เออนั่นพระอาจารย์มาแล้วโอ้โหยับมาอีกเออเออนั่นเออนั่นเออนั่น เอา
นั่งดีๆนั่งดีๆ
พระอาจารย์มาแล้ว มันเสร็จง่วงไงง่วงประสาท
มาเก็บมือก่อนมา
ใส่บาตรกับทุเรียนมานี่
เจ้าบุมาหมด
จันเจ้ามาอยู่ตื่นสาย
เอาของโปรดใส่ให้โบราณอาจารย์
ทุเรียนทุเรียน โอ้
ใส่ปัจจัยนะ
ปัจจัยน้ำปัจจัยน้ำลูก
นะฮะ มื้อนี้คือใส่บาตรงามที่ได้เขาไปกินทุเรียนได้มื้อนี้ มีรางวัลให้ พี่ ป้า โอ้มื้อนี้ถึกใจอีหยังว่า ที่ได้กินทุเรียน อะไรอ่ะ วันนี้อารมณ์ดี รับพ่อลูกรับพ่อ
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมา วาทันติอายุวันโนสุขัง
สาธุ เสียงแน่ เสียงแน่ เสียง เอาลูกอ่ะ
ลากลับบ้าน
กลับก่อนมา มาพี่มานั่งลงนั่งลง นั่งลงก่อนลูกหน่อยเดี๋ยวแม่ทุเรียนนั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลงนั่งลง เดี๋ยวมันก็เป็นหลัง พ่อมีตามีตาที่มีตา ขอทำงานคนอยู่คนอยู่น้ำลูกน้ำหลานเด้อที่ส่วนกุศลเทวดาที่ปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้ที่ส่วนกุศลเทวดาที่ปกปักรักษาครอบครัวผู้ขา ที่คณะประส่วนบุญส่วนกุศลน้ำลูกน้ำหลานเด้อที่ส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร ให้ลงไป นำพาความสุขความเจริญมาให้ลูกหลานเด้อจ้า ลาเบารถตี ป้ากินแม่เข้าบ้านป้า ป้านี่แม่ปวดแอวปวดหลังเลยมามามา มามา เดี๋ยว มามามา ไป โอ้ตัวยังละแลนมาดาว ดาว ตัวยังไอแลนมานี่อ่ะ จิมแม่ไปทับน้องเสยตุ๋ยเลยว่ะ โอ้หนูจะเข็นเองหนูจะเข็นเอง
มันจะเขียนได้จะได้นั่น
ปล่อยไว้นั่นละจันเจ้าน่ะ โอ้
ตาหอดง่ายป่ะล่ะเจ้า
เข็นแล้วต่อฮอดบ้านนี่แม่
เจ้าอยู่นั่นละ เจ้าเอ้ยบ่บุญเลยวะ มาแม่นี่แม่มากินแม่นี่แม่จะได้บุญ เจ้าเอ้ย โอ้ตกลม ตกลม โอ้ เขียนกันเขียนซอยแม่ไปเขียนซอยพี่เออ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 โอ้ เขียนแม่มา เอาเขียนไปใส่นั่นโอ้ถ้าผุดไปเลยสายยางแล้วพุ่น ถ้าผุดไปเลยสายยางแล้วพุ่น
บันเทิง
บันเทิงแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้ยมาแล้วดอกเต่าเอ้ย
ที่แม่กลางขั้น
ทิมแม่เห็นน้องปล่อยแม่ทิมมาดิแม่